สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดสมานรัตนารามนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ ริมแม่น้ำบางประกงนะครับผม พามาชมบรรยากาศนะครับผม โอ้โน่นมีโดเรมอนนะครับ ใจแอน แล้วก็อีกตัวหนึ่งจำชื่อไม่ได้นะครับผม บรรยากาศสวยงามนะครับริมแม่น้ำบางปะกงนะครับผม นี่เป็น กระทงใหญ่นะครับผม แต่เราไม่ได้ขึ้นไปนะครับ ข้างบนนั้นก็น่าจะมี พระบรมสารีริกธาตุอยู่นะครับ โอ้โห ได้ขับรถผ่านนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ โดยรอบนะครับ โค้งน้ำทางโน้นก็โอ้ยสุดลูกหูลูกตาเลยครับ บรรยากาศในวัดครับ นี่ปลาเล็กปลาน้อยว่ายวนเวียนอยู่นะครับผม โอ้โห สุดยอดนะครับผม นี่เป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ ที่เห็นเขียวๆนั่นคือ องค์พญานาคนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับ ข้างในโน้นก็จะมี ที่ให้ทำบุญนะครับผม จะไม่ได้เข้าไปดูนะครับผม อันนี้ก็ใครอยากร่วมทำบุญ ก็ได้นะครับนี่นะครับ กราบสักการะองค์พ่อพระศิวลีนะครับ พระสังฆจาย มีองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ องค์หลวงปู่เสา องค์หลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเกษม องค์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อหอมนะครับ หลวงพ่อสมชาย องค์หลวงปู่คูณนะครับ ก็องค์หลวงพ่อผินนะครับ ทำงานก็ สวยงามนะครับ โอ้โห อันนี้ก็ เป็นองค์พญาเพชรพัฒนคราชนะครับผม นี่เป็นบรรยากาศนะครับ นี่กบหยกเขียวพันปีว่างั้นนะครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับผมแลนด์มาร์กนะครับ นี่คือวัดสมานรัตนารามนะครับมีองค์พญานาคสีเขียวนะครับ โอ้โหสวยสดงดงาม องค์นี้จะออกเป็นสีชมพูผสม สีส้มนะครับ เป็นบรรยากาศ ฝั่งกระโน้นก็ พระพรหมสีหน้านะครับมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่คือแลนด์มาร์กนะครับ ของวัดสมานรัตนารามก็คือ องค์พระพิฆเนศนะครับ องค์ใหญ่นะครับน่าจะที่สุด นะครับ ข้างๆนี่ก็มี พระพุทธมหากรุณาคุณประสิทธิ์นะครับ น่าจะเป็นขององค์สมเด็จพระสังฆราชนะครับสร้างไว้นะครับผม ใครก็อยากมาไหว้นะครับ มีเครื่องสักการะนะครับธูปเทียนบูชาได้นะครับ สาธุนะครับมีองค์พระพิฆเนศนะครับ หลายกรนะครับ108กรนะครับผม มีหนูนะครับ โอ้โหนี่นะครับ สุดยอดนะครับผมนี่คือวัดสมานรัตนารามนะครับผม โอ้โห นี่นะครับ สวยสดงดงามนะครับผม เป็นบรรยากาศที่ ถึงเป็นวันธรรมดาได้ก็คนมากหน้าหลายตานะครับ โอ้ยทางโน้นเดินไปก็น่าจะมีทางฝั่งของคนจีนนะครับอันนี้เป็น พระปรณาภิไธยของสมเด็จ พระพันปีนะครับผมพระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผม โอ้โหนี่นะครับ ภาพแกะสลัก นี่นะครับ มีแบบหูทิพตาทิพนะครับ บรรยายไม่ถูกนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ วัดสมานรัตนารามนะครับ
แต่พรุ่งนี้ส่วนมากจะพยายามขายให้หมด
นี่นะครับวัดสมานรัตนาราม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผมหากชอบ คลิปเข้าวัด ท่องเที่ยวนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ